สวัสดีครับ อ่าวันนี้เรามาเปิดตู้โชว์ดูของสะสมนะครับ ย้อนอดีตวันวานกันใหม่ อ่าชุดนี้จะเป็น Happy Meal ของ McDonald ชุดแรกที่มาเข้ามาทำตลาดในเมืองไทยเลยนะครับ ในปี หนึ่งเก้าเก้าสอง สมัยนู้น เราสามารถซื้ออาหารเสร็จครบ หนึ่งร้อย บาท เราก็มีสิทธิ์แลกซื้อตุ๊กตาได้ หนึ่งตัวในราคา สิบเก้า บาท สมัยนู้นยังไม่รวม แฮปปี้มิลที่เป็นอาหารกับของเล่นไว้ด้วยกัน ต้องแลกซื้อนะครับ ตัวนี้ก็ประกอบด้วยสี่ตัวนะครับ ตัวแรก นี่คือกิมเมสนะครับ เจ้าปีศาจสีม่วง ก็คือชิ้นนี้คือ จะทำเล่นจะเล่นโดยการใช้การหมุนนะครับ หมุน หมุนในสวนน้ำ เจ้ากิมเมสก็กระดกกระดกกระดกกระดึกกระดึกกระดึกไปตามขอบ ชิ้นที่สอง จะเป็นโรโดครับ มา กับม้าโยก ก็หมุนได้เหมือนกัน ชิ้นที่สามแฮมเบอร์เกอร์นะครับ จะมา กับตัวชิงช้า หมุนได้ อ่าและตัวสุดท้ายนะครับ จะเป็นเบอร์ดี้ มาในชิงช้าแกว่งได้นะครับ ชุดนี้มันจะมีความพิเศษก็คือ ทุกชิ้นส่วนสามารถถอดเป็นชิ้นชิ้นเล็กๆๆได้หมดเลย ดังนั้นคือ ถ้าเกิดมีเด็กเล็กอาจจะไม่เหมาะกับชุดนี้ได้ เพราะว่าชิ้นส่วนมันเล็กๆ เด็กอาจจะทำหล่นทำหายหรือเอาเข้าปาก นะครับ ชุดนี้มันจะเป็นฐานหกเหลี่ยมนะครับ เราสามารถนำชิ้นส่วนของแต่ละชิ้น มาประกบกัน กลายเป็นชิ้นใหญ่ได้ ถ้าไม่ให้เกะกะ ทิ่มหัวตำกันหมด เมื่อเราเรามาเล่นพร้อมกันปุ๊บ ตัวอย่างตัวนี้ก็สามารถย้ายมานั่งในนี้ได้ นะครับ เป็นการแลกเปลี่ยน เป็น featuring ในการเล่นกันได้ โอเคครับ ชุดนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ เราเจอชุดใหม่ ในโอกาสต่อไป สวัสดีครับ